รูปนี้สมมติว่าเป็น โทรศัพท์ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต หลงในโทรศัพท์ จริงไหมคะ
ค่ะ
<laughs> คุณนวพรบอกว่าใช่
ใช่ใช่ โอเค
หลงในโทรศัพท์ เพราะไม่ไม่รู้ว่าโทรศัพท์นี้มันเป็นรูปธรรม คิดว่ามันเป็นโทรศัพท์ เพราะว่าโมหะ บัญญัติชื่อ โทรศัพท์เนี่ยเป็นรูปธรรมใช่ไหมคะ เป็นรูปอารมณ์เห็นด้วยตาใช่ไหมคะ เมื่อเป็นรูป โมหะไม่รู้ว่ารูป โลภะ เมื่อ โมหะมาโลภะก็เลยมาชอบในโทรศัพท์เครื่องนี้ ชอบรูป เมื่อมาชอบก็มีความเห็นผิดว่าอันนี้แหละคือโทรศัพท์เป็นชื่อขึ้นมา ของฉันด้วยนะ
อืม
โทรศัพท์ของฉันอย่างนี้นะ เมื่อ ความเห็นผิดเกิดขึ้นมาว่าสิ่งนี้ ไม่ดูแล้วไม่ใช่รูปธรรมเพราะเห็นผิดแล้ว ความที่ พวกนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะเกิดขึ้นมาซึ่งเป็นสภาวะที่ละเอียดขึ้น แล้วฟุ้งฟุ้งใน ในโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆเมื่อ ใช้โทรศัพท์ทุกครั้ง บุญไม่เกิด บาปเกิดเรียกว่าหิริอ่ะขอโทษอ่ะอหิริกะคือความ ไม่อาย เมื่อความไม่อายเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์นี้เนี่ยทำให้สติไม่มี ถ้าสติมีตัวนี้ไม่เกิดตัวนี้ก็ไม่เกิดนะคะ เพราะว่ามัวแต่เล่นมัวแต่มีมัวแต่หลงอยู่ในโทรศัพท์ อย่างเงี้ยค่ะ ในยกตัวอย่างสภาวะธรรมนะคะ ก็เลยไม่มีความ เหมือนกับว่าไม่เกรงใจอ่ะไม่เกรงใจตัวเองอ่ะไม่เกรงใจตัวเองก็เล่นอยู่นะด้วยความหลงอ่ะไม่รู้สึกตัวสักที อหิริกะความที่แบบว่าแทนที่จะจะหยุดอ่ะ ว่าเฮ้ยหยุดหยุดได้แล้วนะต้องมีสติแล้วนะ ไม่มีเพราะว่าความไม่อายเกิดอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีโมหะเนี่ยทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้โมหะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ฟุ้งฟุ้งไปหาสิ่งนี้ตลอด อันนี้ยกตัวอย่างนะคือทุกอย่าง ที่เรากินเราใช้ หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าตัวเราเอง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้เพราะตาเห็น จึงเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้ขึ้นมา เพราะมีความดีใจ เวทนานี้มีห้าใช่ไหมคะ อ่า สุข ทุกข์ โสม โทม แล้วก็อุ ตัวนี้จะมีกำลัง เพราะว่าในขณะนี้กำลัง ดีใจที่มีโทรศัพท์ อย่าให้หายนะ ถ้าหายคือตัวไหนเกิดฮะ โทมนัส โทสะเกิด ซึ่งตอนนี้ถ้าโทสะเกิดตัวนี้จะไม่ จะไม่มา แต่ตอนนี้โทร- โทรศัพท์ยังอยู่ ความดีใจเกิดขึ้นมา พอใจที่มีสิ่งนี้ ดีใจที่มีสิ่งนี้ เรื่องของเรื่องคือคำพูดแค่ประโยคหนึ่งยาวๆ ก็ทำให้สภาวะเหล่านี้ซุกซ่อนอยู่ในนั้น เต็มไปหมดเลย ฉันชอบโทรศัพท์เครื่องนี้จังเลย มันสวยมาก เห็นไหมฮะ แค่พูดแค่นี้สภาวะธรรมอยู่ในนั้นเพียบเลย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น หรือไม่ก็ถ้าโทสะเกิด ฉันไม่ชอบอ่ะ ไอ้คนคนนั้นอ่ะ เกลียดมากเลย อย่างเงี้ยนะ เกลียดมากเลย ฝัง เกลียดฝังหุ่น โทสะเกิดขึ้นมา พร้อมกับอัญญะเกิดขึ้นมาอีก ในขณะนั้นปีติก็ไม่เกิดนะ เพราะโทมนัสเกิด เวทนาเกิดไหมเกิดสิ ใช่ไหม โทมนัสเกิดมาพร้อมกับโทสะ ในขณะนั้นเนี่ย โมหะครอบงำให้เกลียดคนนั้นอย่างต่อเนื่อง ไม่มีความอายเลย หยุดโกรธได้แล้ว รู้ไหมว่าการโกรธเนี่ยจะทำให้ สังสารวัฏของตัวเองอะยาว เพราะมันไปผูกไว้ไง ผูกโกรธ ผูกโกรธ โกรธแล้วก็ผูก ผูกตัวเองไว้กับเขาอะ โกรธเท่าไหร่ก็ผูกเอาไว้แน่นเข้าแน่นเข้าอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหมฮะ ฉันเกลียดคนนั้นมากเลย ฉันอยากจะทำร้ายมากเลย เพราะเขาทำให้ฉันเสียใจ แค่ประโยคนี้เองค่ะ ฉันโกรธบุคคลนั้นมาก ฉันโกรธบุคคล นั้นมาก เพราะ เขา ทำให้ ฉันเสียใจ นะคะ ฉัน ทิฏฐิฮะ ทิฏฐิเจ โกรธโทสะฮะ บุคคล นี่บัญญัติขึ้นมา อันเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการปรุงแต่ง เนี่ยสภาวะปรุงแต่งเกิดขึ้นมา ปรุง ปรุงจน ปรุงจนเป็นบุคคล เอาง่ายๆนะ ปรุงจน จนให้เห็นเป็นบุคคล เพราะเขา เขาทิฏฐิ ทำให้ฉัน ฉันทิฏฐิ เสียใจเป็นโทมนัส อันเนี้ยแฝงไปด้วยโทสะ ดีไม่ดีเสียใจมาก ฉันอยากทำร้ายเขา ฉัน อยาก ทำร้ายเขา ฉันทิฏฐิ อ่า ทิฏฐินะ อยากโลภะ มีความหวัง ทำร้ายพยาบาทนะ ก็คือตัวปฏิฆะ ตัวนี้เป็นโทสะ เขา เขาเป็นทิฏฐิ โอ้โห
เยอะแยะเลย
สภาวะธรรมเกิดเยอะแยะเลย เพราะอะไรเราจึงเรียนเรื่องนี้ เป็นเพราะว่าเราต้องแตกความละเอียดของสภาวะธรรมเหล่านี้ออกให้ได้ ในการที่เขากำลังทำงาน เมื่อเขาทำงานก็รู้ว่าเขาทำงาน สิ่งเหล่านี้ไม่มีใคร จริงไหมคะ เป็นสภาวะปรมัตถ์หมดเลยใช่ไหมคะ คุณลุงยอมด้วยความซีโรราบ เพราะว่าต้องกลับแล้ว <laughs> น่ารักจริงเลยนะคุณลุงเนี่ย คุณลุง
จริงๆนะฮะมันเป็นความจริง
จริงค่ะ จริงค่ะ
คือเมื่อไหร่จิตไปยึดติดมันก็จะจะเป็นอย่างนี้แหละ
จริงๆแล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นใครไหม
ไม่
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มี ถ้าตีออกมาอย่างเงี้ยเป็นคำพูดอ่ะ มีใครไหมล่ะ เดี๋ยวก็มีทิฏฐิ เดี๋ยวก็มีโทสะ เห็นไหมฮะ ทิฏฐิโทมนัสเสียใจเวทนา โทมนัสนี่เป็นเวทนาไหมคะ โทมนัสเป็นเวทนาค่ะ เห็นไหม มีความเป็น เป็นเราอีกเนี่ย ทิฏฐิมาอีกเนี่ย ไม่มีใครเลยเนี่ย มีแต่สภาวะปรมัตถ์ที่เป็นเจตสิกทั้งนั้นเลย ซึ่งเจตสิกเหล่านี้เกิดไปพร้อมกับจิตนั่นแหละ โกรธอยู่โทสะก็เกิดถูกไหม และยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งไปฝัง ฝังหุ่นคนนั้นไว้ในใจ ฝังหุ่นเกลียด ฝังหุ่นโกรธ ฝังหุ่น เอาคนนั้นเอาไว้ในใจตลอดเลย เพราะว่าคิดถึงเขาตลอด <laughs> เรียกว่าคิดถึงตลอด คิดทีไรถึงคนนั้นทุกที คิดทีไรถึงคนนั้นทุกที กลายเป็นว่าอุปนิสัยสันดานตัวเองก็กลายเป็นสั่งสมโทสะจริตไปเรื่อยๆ ก็ทำยังไงสู้มันได้ไหมเนี่ย ได้สิ พระพุทธเจ้าสอนเราให้มีสติไง ใช่ไหม เมื่อสอนให้มีสติก็ต้องเอาฐานทั้งสี่ เอามาเจริญสติถูกไหม ถามว่าคนพูดทำไหม ทำพยายามอยู่ พยายามใช้คำว่าพยายามค่ะ เพราะว่ายังละกิเลสไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง พวกเราที่มาคุยกันเพราะว่าบุคคลนี้อาจจะรู้อย่างนี้แล้วเอามาแชร์ความรู้ให้บุคคลเหล่านี้ เข้าใจใช่ไหมคะ เราแชร์ความรู้กัน เนาะ คุณครูกบพอจะเข้าใจนะคะ
เพราะนั้นเราต้อง
ที่เราเรียนนี้เราต้องมีจุดประสงค์ เราต้องมีเป้าหมายว่าเราเรียนเพื่ออะไร ใช่ไหมคะ
ฝึกให้ได้
เราต้องฝึกไง
ต้องฝึกค่ะ คุณครูกบนี่เคยถามแม่ชีตั้งแต่แรกว่า คือไม่ใช่เชิงถาม คือให้ให้หาเป้าหมาย ให้หาเป้าหมายว่าที่เรามาเรียนอภิธรรม ที่เปิดเรียนอภิธรรม เรียนอภิธรรมนี้ เรียนเพราะอะไร ทำไมเราจึงมาเรียน คุณครูกบเขาเคยถาม พูดบอกบอกนี้ ทีนี้แม่ชีก็ให้คำพูดไปแล้วว่า ที่เรามาเรียนเพราะว่าการดำรงรักษาธรรมะเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย ช่วยช่วยกัน ช่วยกันรักษาและเปิดเผย แล้วหลังจากนั้นก็เรียนแล้วรู้แล้วนำมาปฏิบัติกับตัวเอง นี่แม่ชีเคยพูดไปแล้วนะคะตอนที่ปฐมนิเทศนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า มีคนถามเราตอนนี้เรามาเรียนแล้วนี่ ถ้ามีคนถามทุกท่านว่า ไปเรียนทำไมอ่ะเรียนแล้วได้อะไร มีคนถามนะคะ
อืมค่ะ
ขอโทษนะคะเราเกษียณอายุกันออกมาแล้วทำไมเราไม่ใช้เงินมันให้แบบสบายใจไปเลย มานั่งเรียนให้มันทรมานทำไม ใช่ไหมคะ มีคนถามเรานะ เราก็ต้องมีคำตอบแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าเรามาเรียนเราถึงรู้เพิ่มเมื่อเรารู้เพิ่มเราตอบเป็นละคราวนี้ ถูกไหมคะคุณครู ตอนนี้ตอบได้แล้วนะว่าฉันมาเรียนเพราะอะไร ฉันรู้เพิ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะรู้แล้วว่าสภาวะเราเนี่ยมันเกิดกับฉันฉันรู้ของฉันเองเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัจปัจเจกะเรียกว่ารู้ด้วยตัวเอง ปัจจัตตังนั่นแหละฮะรู้ด้วยตัวเอง เนาะดังนั้นถ้าคนที่เขาถามแล้วเขาไม่มาหรือไม่ก็หลายอย่างนะคะ คนที่เขาเรียนอยู่ทางโน้นน่ะ โอ้โห โดนสารพัดอย่าง คนเรียนอภิธรรมนี่ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วคนก็มีน้อย คนเรียนมีน้อยกว่าคนที่ไม่ได้เรียนนะว่าในประเทศไทยเนี่ย ทีนี้เมื่อคนเรียนน้อยเอาเราจะไปเราจะไปบอกว่าไอ้คนที่ไม่ได้เรียนทำไมไม่มาเรียน เหตุปัจจัยของคุณมีไหมอ่ะ ขนาดเรามาเรียนเขายังขวางเลย ใช่ไหมเขายังพูดนั่นพูดนี่ไม่ให้เรามาเลยอย่างเงี้ย ไปทำไม เอาไปทำมาหากินก็ไม่ได้เอาคุณรู้ไหมฉันกำลังมาสร้างทรัพย์ภายในอยู่นะคะ <laughs> จริงไหมคุณลุง <laughs> ดิฉันมาสร้างทรัพย์ภายในอยู่นะ ทรัพย์ภายนอกดิฉันหาโอเคนั่นต่างหากแต่ทรัพย์ภายในตรงนี้ก็ต้องหา ถ้าคุณหาแก่ทรัพย์ภายนอกคุณก็ มีกินตรงนี้แล้วถ้าเกิดตายจากชาตินี้ไปชาติอื่นล่ะคุณไม่มีทรัพย์ภายในคุณจะเอาทรัพย์ภายในที่ไหนมาช่วยเหลือคุณ ใช่ไหมคะมันยากนะ
แต่เขาก็บอกว่าไม่เขาไม่รู้ว่าจะมีชาติหน้าอีกหรือเปล่า
นิ้วมือมีห้านิ้วเนี่ยคุณครูใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
สมมติว่านิ้วสูงสุดเนี่ยเป็นผู้ที่รู้มากที่สุดถูกไหมคะ นิ้วโป้งหรือว่านิ้วชี้เนี่ยนิ้วนางขอโทษนะนิ้วอะไรต่ำที่สุดล่ะคะ ก็นิ้วนี่ <laughs> นิ้วนิ้วโป้งต่ำที่สุดหรือเปล่าคะ นิ้วโป้งต่ำที่สุดเราอุปมาเหมือนคนที่เขาอยู่ต่ำที่สุดในส่วนของความความรู้ตรงนี้แต่เราไม่ได้สบประมาทเขานะมุ่งหมายว่าการอุปมา อุปมาว่าอ่ะเราอาจจะเป็นนิ้วก้อยตอนนี้ใช่ไหมฮะ <laughs> เรากำลังเรียนรู้อยู่เราอาจจะมีความรู้มากกว่าเขาหน่อยนึง เขาเลยพูดได้ไงเพราะเขาไม่ได้เรียนเขาไม่ได้รู้เขาถึงพูดอะไรก็ได้ แต่ถ้าคนที่เรียนที่รู้แล้วเนี่ยเงียบอย่างเดียวนะคะคือเป็นคนที่เงียบโดยการที่ตัวเองรู้ตัวเองจึงเงียบไงเพราะเถียงไปมันมันเถียงคนที่ไม่รู้ไปเถียงไปก็เหนื่อยอะ
อ่าจริง
ถูกไหมฮะ
จริงค่ะ
เหนื่อย เมื่อเหนื่อยแล้วฉันไม่เถียงคุณจะพูดอะไรก็พูดไปสิฉันก็มุ่งหน้าไปของฉันต่อไปฉันก็จะขึ้นสูงสุด <laughs> เมื่อไหร่ไม่รู้ก็ว่ากันเนาะจบข่าววันนี้ <laughs> เอาล่ะนะสมควรแก่เวลานะคะไหว้พระพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญนั่งค่ะ รับพรกันนะ ก่อนจะรับพร เราแบ่งบุญก่อน ตั้งใจ ทั้ง มารดาบิดาปู่ย่าตายายทุกรูปทุกนาม ที่ได้เปลี่ยนภพภูมิไปเป็นเหล่าเทพเทวาก็ดีเป็นอมนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้นและเป็นมนุษย์ ทั้งหมดทั้งสิ้นรับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีใดๆจงอนุโมทนานะคะ ปุญญสิทธานิกตสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกา เยวิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาวิยทิฏฐาวานเยมัชฌตเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานังเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมภตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานันททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันยเตเชนะระฆังพันธามิสัพพะโสโอ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อนุโมทามิ ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้คิดสิ่งใดสมปรารถนา แบ่งบุญไปให้กับทางบ้านด้วยนะคะ
อาจะริยัง นะมามะโพติ ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบลา
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะท่านทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์และมีความสุขเถิด
สาธุโพติกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุให้เดินทางกลับโดยสะดวกปลอดภัยทุกท่านนะคะ